ค่ะ
มาแล่ผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีกันบ้างครับ อันนี้ไปมอบอุปกรณ์ป้องกันไวรัส covid 19 นะครับให้แก่ชุมชนในพื้นที่เมืองแร่ตำบลคลองปราบครับ เมื่อแร่แต่ว่ากับนายวิชวุฒิจินโตนะครับผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีไปที่เทศบาลตำบลคลองปราบอำเภอบ้านนาซานเป็นประธานมอบอุปกรณ์ป้องกันเชื้อไวรัสนะครับจากสำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดนะและผู้ประกอบการเมืองแร่ในพื้นที่ส่งมอบกับตัวแทนชาวชุมชน ในชุมชนรอบเมืองแร่นะครับโดยมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องตัวแทนชุมชนตำบลคลองปราบเนี่ยเข้าร่วมวันนั้นนะครับ
ค่ะ โดยกิจกรรมในครั้งนี้ค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดได้มอบอุปกรณ์การป้องกันเชื้อไวรัส covid 19 ประกอบด้วยหน้ากากอนามัยจำนวน 300 ชิ้น แอลกอฮอล์ล้างมือจำนวน 200 ขวด เครื่องวัดอุณหภูมิจำนวน 5 เครื่อง และก็ป้ายรณรงค์ให้แก่ตัวแทนหมู่บ้าน 5 หมู่บ้านในตำบลคลองปราบ เพื่อใช้สำหรับป้องกันและก็ป้องกันการแพร่เชื้อระบาดของโรคไวรัส covid 19 ค่ะ นอกจากนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีได้ตรวจเยี่ยมให้กำลังใจอาสาสมัครที่รวมใจกันผลิตหน้ากากอนามัยเพื่อแจกจ่ายให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ค่ะ ซึ่งล่าสุดนี้มียอดการผลิตถึง 4,000 ชิ้นแล้วส่งถึงมือประชาชนแล้วกว่า 3,600 ชิ้นค่ะ